เป็นไรร้องไห้ทำไม ฮะ
กูเลิกไอ้แกแล้ว อยากไป เออเหี้ยครั้งแรกของน้องมัน อยากไปกับพวกมึงอยากไปสนุก แต่แบบ มันหมดแล้วจริงๆเว้ย เดี๋ยวกูจะมาให้ยับเลยเอาจริง ถือว่าส่งท้ายกูบอกเลย
Rooftop party, jump party, bomb party, rooftop party, jump party, rooftop party, jump, rooftop, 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 rooftop.
เป็นไรเนี่ยพี่
พี่เครียดว่ะ
ทำไมเครียดพี่
คือวันเนี้ยมันเป็นวันแรกที่ไอ้ปอนแม่งจะได้เล่นเป็นดีเจสดต่อหน้าคนแบบหลายพันหลายหมื่นคน ถึงวะไม่รู้อะแต่มันจะเป็นครั้งแรกที่มันไปเล่นที่ร้านอะ
เปิดซิงเลย
เออพี่ไม่มีตังค์ ไปกินเก๊กฮวยบูด
อ่า ก็คืออยากไป
พี่อยากไปมากมันต้องใช้ตังค์กินเก๊กฮวยบูดไง เสียงสวรรค์ เสียงสวรรค์
สวัสดี
ใครอยู่บนสตูบ้าง
พี่ปิ๊ง
พี่ปิงน่าจะไม่ได้พี่ปิงพี่ปิงแก่แล้วไอ้โอ้กูมีวิธีได้กินเก๊กฮวยบูดฟรีแล้วเว้ย
พี่โอ อ่า ทำไมมีอะไร
ไอ้โอ้มันเป็นคนที่ชอบ take care คนอื่นมากแล้วมันเป็นห่วงเป็นใยคนอื่น
อ๋อ อ๋อ
แผนของกูไอ้ทอยมึงต้องร่วมมือกูจับมือ
พลังความชั่ว
กูจะบอกว่ากูเลิกไอ้แคร์
เฮ้ยเอางั้นเลยเหรอพี่
เลิกเลย เลิกแบบตัดความสัมพันธ์ตัดขาด เศร้าเลยกูร้องไห้มันเห็นมึงไปตั้งกล้อง แอบถ่ายไว้แล้วมึงเชื่อไหมคนอย่างมันถ้ารู้ว่าคืนนี้ไอ้ปอนมีแมตช์ใหญ่แบบนี้
อ่า
มันต้องเลี้ยงเก๊กฮวยบูดกู กูจะเอาทุกความโศกเศร้าในชีวิตกูมารวมกันอยู่ในวินาทีนี้เพื่อให้โอได้เลี้ยงเก๊กฮวยบูดกับกู
อืม เก็บหวยบู
ขอบคุณมาก
พลังกูเด้อโหพลังความชั่ว
พร้อมนะเดี๋ยวกูจะขึ้นไปปั้น
ไป
feel ข้างบนก่อน
เฮ้ยทำ feel ก่อนเศร้าก่อนเศร้าก่อน
เฮ้ยโอ เฮ้ยผมไม่ไหวว่ะเลิกแกแล้ววะ เลิกแกแล้ว
เฮ้ย
น้ำตามา
เอ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ยเอ้ยไม่อ้วกอ่ะ
เลิกแกแล้ววะ
น้ำตา โอ้ไปไปอาการมาแล้วอาการมาแล้ว
ฮัลโหลสวัสดีครับ
โอ้มึง
อะไรวะ
มาห้องประชุมเลยกูไม่ไหวว่ะ
เป็นไรอะ
เออมาก่อนกูไม่ไหวว่ะ
ไม่ไหว
อืม
อะไรไม่ไหววะ ไม่เดินลงมาวะ
อืม
อยู่ห้องใกล้
เออมากูไม่ไหว
อ้าว เป็นไรร้องไห้ทำไม ฮะ
กูเลิกกับไอ้แก่แล้ว
อันนี้เรื่องจริงปะเนี่ย
อืม
ใจเย็นๆก่อนอ่า
กูเลิกกับเขาแล้ว
เลิกกันยังไงเนี่ยเมื่อไหร่เนี่ย
เลิกเลย
ฮะ
กูเลิกเลย
เลิกเมื่อไหร่เนี่ย
เมื่อกี้
นี่ ทำงานอยู่โอ้ ใจเย็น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 เอาน้ำเอาอะไรไหม ให้กูโทรไปคุยกับแคร์ให้ไหม
อย่าพูดชื่อ
ทำไมทะเลาะอะไรกันอ่ะ
ไม่ได้ยิ่งกว่าทะเลาะ
ฮะ อะไรนะ
หมดแล้วเว้ยมันหมดแล้ว
หมด คือหมดความรู้สึกที่มีต่อกันเหรอหรือไง
เออ กูไม่ไหวจริงเว้ย แบบ กูว่า คืนนี้กูไม่ได้ไปกับมึงแล้วไอ้เหี้ยกูไป ด้วยความรู้สึกนี้กูไม่ไหวจริงเว้ยแบบ
เอาน่ะแบบ
เอาจริงก็
เราได้ เออ
กูก็อยากกินนะเว้ยกูก็อยากไปกูก็อยากกินแต่แบบอยากไป เออเหี้ยครั้งแรกของน้องมันกูอยากกินมากเอาจริงอยากไปกับพวกมึงอยากไปสนุกแต่แบบ
ใช่
มันหมดแล้วจริงเว้ย
ก็ไปดิ ไปไปได้ไปด้วยกัน อ้าวไอ้ไหนๆแบบ
นี่
เดี๋ยวกูเลี้ยงมึงเอง
มันไม่ใช่เรื่องนั้นจริงมันไม่ใช่เรื่อง มึงเข้าใจความรู้สึกกูป่ะไอ้เหี้ยกูคบกันมา อืมแต่กูไปด้วยก็ได้
อ่ะตกลงไปได้ใช่ไหมเนี่ยตกลงไปไปกับกูใช่ไหม
อืมอะไร เดี๋ยว กูงั้นกูขออยู่คนเดียวแป๊บ
มึงอยู่ได้ใช่ไหมเนี่ย
อืมอืมไปแต่งงานเถอะ
ไม่เชื่อไม่เอานะ แต่มึงอยู่ไหวใช่ไหม
อืมอืม เดี๋ยวกูจะเมาให้ยับเลยเอาจริง
อืม
ถือว่าส่งท้ายกูบอกเลย
งั้นกูไปทำงานก่อนนะอยู่ได้นะ
อืมอืม
ให้ตามพี่ปิงไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรแกปล่อยแกกลับบ้านไปหาเมีย
อ่ะ งั้นกูไปก่อน
เออเออ
Rooftop party, jump party, bomb party, rooftop party, jump party, bomb party, rooftop party, jump, rooftop, rooftop party, jump, rooftop, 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 rooftop.
Make it clap.
Go, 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 naughty, naughty. Go, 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 go.
ขอบใจ ขอบใจสำหรับที่มึงอยู่เป็นเพื่อนกูในวันนี้ กูขอให้ความเศร้าของกูในคืนนี้มันเป็นคืนสุดท้าย กูขอไปสนุกกับน้องกู ไป อย่ารอเลย
เตรียมกล้องมาทำไม
ฮะ ถ่ายปอนไง มึงจับใจกูดิ ใจกูยังแบบ
ครับครับ
มาไม่ทัน ไม่เป็นไร รอรอ
เห็นเพื่อนมีความสุขก็ดีใจ ดูสาวๆเต็มเลย
เดี๋ยวที่มึงบอกจะเลี้ยงก็เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์โต๊ะนี้ด้วยเลย อ่า เออ
พี่พี่ยีนเป็นไงเนี่ยเป็นไงบ้างเนี่ย
โอ้ย โถ่ย
แผนชั่ว
โคตรเด็ดเขาเรียกว่าครบถ้วน กูยังแฮงอยู่เลยเนี่ย วันนี้กูขอลางานวันนะ
ทำไมอะ
แฮง
อ้าว
เออ
ทำไมมานอนนี้เนี่ย
อืม เมื่อคืนมันหนักกว่า
อ่า ดีขึ้นยังไง
อืม
ฮะดีขึ้นยัง
เอาเรื่องไหนอะเรื่อง
เรื่องส่วนตัวมึงอะ
ยังหน่วงหน่วงอยู่อะเขาว่าเขา กูไม่อยากพูดถึงว่ะ
เขาก็ไม่ติดต่ออะไรมาเลยใช่ไหม
เออ
มาแล้วแฟน เอาพิซซ่ามาฝากด้วย หิวเปล่า ทำไมอ่ะ
คือไงคือ ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเหรอ
หาอะไร
ไม่ก็ดีกันแล้วไม่มีอะไร
ดีอะไรแฟน
ไอ้ยีมันบอกว่าเลิกกัน
ไม่ไม่เลิกไอ้นี่เลิกเลิกไปเที่ยวตรงนี้แล้วก็เลยแบบไปอีกที่หนึ่ง
เมื่อวานมึงยังพูดกับกูว่ามึงเลิกกับแคร์แล้วเลย
เฮ้ย จริงเหรอ
ใช่
ใครจะไปพูดอย่างนั้นตัวเอง
จะพูดงั้นทำไม
เนี่ย พี่ท่านถ่ายวีดีโอไว้เลยมันบอกว่าเลิกกับแคร์แล้วก็เลยถ่ายรูป
แล้วนั่งกับใครน่ะ
ก็ไปเที่ยวกับสาวๆไง เฮ้ยอะไร
แฟนแล้วแกไปนั่งกับใคร
ที่กูทำไม อ๋อ อันนี้คือมึงจะหลอกให้กูแบบไปเลี้ยงมึงอะนะที่มึงคือบอกกูบอก เหี้ย หมดเป็นหมื่นคือไม่เลิกกันใช่ไหม
ไม่นะเลิกอะไรอ่ะ
มีวิดีโอด้วยวิดีโอกอดสาวหอมแก้มสาวอะไรเงี้ยก็
ไม่
หอมแก้มเลยเหรอ
เขาอธิบายได้
หอมแก้มเลยเหรอ
มันเป็นฉาก
เนี่ยมันเป็นฉากเออฉากอ๋อวิดีโอหาย
ไม่มันคือคือเราไปถ่ายคลิปไอ้ปอนเขาไปถ่ายคลิปตัวเองฟังเขาเนอะ
แกติดขัดแกพูด
อย่างน้อยก็ทำให้ตัวเองยิ้มได้เห็นไหม
แกพูดติดขัด
เขามีหลักการและเหตุผล
ไม่แล้วหอมแก้มเลยเหรอ
ไม่อ่ะงาน อี ดี เอ็ม ไอ้ปอนเป็นดีเจครั้งแรกนะตัวเอง
มันไม่เกี่ยวกับปอนนี่
ไม่ฟังเขาก่อนสิฟังเขาก่อน ไอ้โอ๋มึงแม่งใส่ไฟ
มึงใส่ไฟโอ้โห เป็นหมื่นเป็นหมื่น เล่นอะไรไม่รู้เรื่อง โอนตังค์ให้กูด้วย กูมีวินไว้
มึงจ่ายไปแล้ว
จ่ายไปแล้ว โดดถีบสักทีดีไหมเนี่ย
ไม่ใช่ตัวเอง
โอบเห็นนะโอบเลย เห็นมีความสุขก็นึกว่าจะ move on ได้
คนบอกเขาว่าให้เข้าไปเลย
เข้าไปเลยอะไร
ให้เข้าเพราะว่ามันคือมันเป็นงาน อี ดี เอ็ม ไงและปอนเป็นดีเจไปเล่นครั้งแรกเอาเปิดวงเปิดให้ยูบอยอ่ะคิดดูดิ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับที่แฟนไปนั่งกับผู้หญิง
ใช่มันเกี่ยวอะไร
แล้วพูดทำไม
อ่ะเขาถามหน่อยสิ่งที่เขาทำมันผิดไหม
ผิด
อ่ะแล้วผิดทำไมไม่ห้าม
แกด้วยมุกเดิม ทำให้เขาผิดอีกแล้ว แกพูดหลายรอบแล้ว
ขอโทษ ฟังง่ายๆนึกถึงวันดีๆลองหลับตาลองลองหลับตานึกถึงวันดีๆลองลอง
มัน มันไม่ใช่ไม่แล้วแฟนโกหกแบบแรงอ่ะ
ลองอ่าลองฟังฟังฟังดีๆฟังดีๆฟังดี
แฟนต้องเล่นว่าเลิกเลยเหรอ
มองตาเขา
ไม่มันก็เป็นลางไม่ด
มองตาเขามองตาเขา
ี
มองตาเขา
มันเป็นลางไม่ดีอย่าพูดงั้น
เอออ่าอ่าไม่พูดไม่พูดมองตาแล้ว
ไม่ใช่หมายถึงว่าแกต้องอ้างแบบเรื่องอื่น
ฟัง ฟังฟังก่อนฟังก่อน
แกแหละฟัง
หลับตาหลับตาหลับตา
แล้วที่รักผิดไหม
หลับตา
ที่รักผิดไหมที่รักผิดไหม
ทำทำตามก่อนทำตามก่อน หลับตาหลับตา
ไม่เอาอย่าแกล้งเขา
ไม่แก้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 อ่ะลองหลับตานึกถึงสิ่งดีๆลองอ่ะ
ไม่หลับ ลืมตาก็ได้
ลองหลับตานึกถึงสิ่งดีๆหลับตานึกถึงสิ่งดี
อืม ตีรักไปไหน มานี่โอ๊ยไม่ได้ใส่รองเท้า